ฉันจะเปิดให้
เอ้ยเอาสิ
อะไร
ไม่น่า
ฉันจะเปิดให้ เฮ้ยชิบหายแล้ว
ออกมาแล้ว ดูแรงไปนะมันดูแรงไปถ้าเราต้องฉุด คงต้องพอเสียทีหรือเปล่า
ฉันเจอตัวมัม challenge มีแล้ว
โอ้สดใสมากเลยทุกคนฉ่ำวาวอิ่มน้ำทาปากกันแน่นมากพอรู้ว่าจะเจอสองคนนี้ก็คือทุกคนจะบอก
จริง
หันไปคือแบบว่า ตายแล้ว beauty blogger งงเลย
ต้องเติมลิปเลย
ปากมอสเธอฉ่ำกว่า beauty blogger ข้างใน
ไม่แพ้ใคร
ไม่แพ้ใคร
ออมเล
ไม่แพ้ใคร
เอาแค่วันนี้ขอต้อนรับนะคะตู่ซาวตินและอูนค่ะ ซึ่งตอนนี้แต่ละคนมีผลงานหรือว่ามีอะไรให้ติดตามอะไรยังไงกันบ้างคะ
ของตู่นะคะ ตอนนี้ก็ทำเพจทำ TikTok ทำ YouTube Twitter IG มีทุกอย่างนะคะ ชื่อ Soundtiss ก็เป็นเกี่ยวกับแต่งหน้าไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นนะ
ใช่
ไม่ว่าอะไรที่เป็นกระแสเป็นเทรนด์นะตู่นั้นก็คือแบบ
รีบ
รีบก็คือแต่งสวยเวอร์
มาก
ถึงเป็นนั่นเป็นนี่
ปัง
เพราะตู่อะเลยทำให้เราไม่ตั้งใจแต่งหน้าหรือว่า มันไม่มีความหมายที่จะตั้งใจเนี่ยมันมีคนที่ทำดีมากๆตั้งใจทำไม
เราแต่งไปก็เท่านั้น
เราก็หลับตาแปะแปะแปะจบ
ตอนนี้มีผลงานอะไรหรือมีอะไรให้ติดตามบ้าง
ก็ใดๆในเครือมันทำเหมือนเดิมค่ะ ก็พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะแล้วก็จริงๆวันนี้มันเป็นความบังเอิญที่โลกอะเหวี่ยงฉันกับยีตู่มาด้วยกัน ซึ่งทางตู้ซ่อนหมีเนี่ยชวนมาโดยที่ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยก็แค่รู้สึกว่าสองคนเนี้ยน่าจะแบบเคมีเหมาะกัน
เอเตจูด
มันก็ต้องเหมาะกันอยู่แล้ว เพราะว่ามกรานี้มันอาจจะมีอะไรที่เหมาะกันมากกว่านี้เข้ามาก็รอดูเลย
ว้าว
เอาแล้วเอาแล้วยังไง
อยากรู้
ไม่บอกแต่เอาเป็นว่าดูปากของพวกเราสิคะ เท่านี้ขอบคุณค่ะ
นั่นก็คือฟันปลอมนั่นเอง
ต้องเตรียมนะตั้งนาฬิกาหนึ่ง
จริง
นาฬิกาหนึ่งเตรียม F เอยอะไรเอยรับรองว่าโอ้โหถล่มทลายแน่นอน
สาธุก่อนสาธุก่อน
หมด5 นาทีชัวร์
รู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมตู้ซ่อนหมี
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าทีมงานเยอะสุดๆ สมาชิกเยอะมากแล้วคือแบบว่าเขาจะเอา beauty blogger ทำงานกันอยู่แค่2-3 คน มาเจอบริษัทใหญ่รู้สึกว่าว้าวการมีเพื่อนเยอะมาดีจังเลย
กดกล้องให้เราถามเรา
ใช่การแบบตบมือก่อน
ว้าว
แต่ของคุณเนี่ยเคยมาละ
คือประทับใจผู้คนที่นี่ฉันรักชาวตู้มากแล้วก็แอบดูคอนเทนต์ตลอด แอบดูชาวตู้ใส่เสื้อโฮมตลอด
เธอรู้ป่ะว่าแบบเวลาที่ถ่ายงานอยู่อ่ะน้องมันก็จะแบบพี่ใบถ่ายเสร็จยังงานนี่แบบขอเบรกก่อนได้ไหมขอสลับคนอื่นมาถ่ายก่อนได้ไหมเพราะเดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะจะต้องไปกด
เวลาถูกต้องด้วยนะ
ใช่
เอฟเสื้อพี่อูนนะคะ
คอลเลคชันนี้ฉันต้องได้เท่านั้นเพราะฉันอยากได้มาก
แกมันตื่นเต้นนะ
โอ้ยได้แล้ว
ฉันไม่ได้เหรอ
ต้องไปกดอะไรอย่างเงี้ยแบบจะถ่ายเสร็จ
11:55 ประมาณนี้แหละ
ใช่
วันนี้มาถึงตู้ซ่อนหมีแน่นอนแล้วชวนมาทำ challenge แน่แล้วก็เป็น challenge หนึ่งที่แบบอุ้ยช่วงนี้ทำฉ่ำมาก guest มาก็คือจอยเวอร์นะแล้วคนดูก็ชอบมากแล้วสองคนนี้ต้องบอกนะอูนเนี่ยเขามีผลงานเพลง
ใช่
ที่เรารู้กันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่คราวที่แล้วที่มา
อายขัง
<laughs>
ใช่ค่ะ
ก็คือเธอแบบเอาเธอมันดังมากนะ
จริงมันโด่งดังแม่ค่อนข้างที่จะ famous
ส่วนตู่ชีร้องเพลงเก่งนะคะว่าไม่ได้
นักร้องท่านหนึ่งนักเต้นท่านหนึ่งนะคะว่าไม่ได้ค่ะ
นักโอ้โหเต้นนี่อยากให้พูดค่ะ
Insert water ค่ะ
โสด
insert ตู่ซาวติด water ที่โดน TikTok แบนค่ะขึ้นค่ะ
ซึ่ง challenge วันนี้ก็คือท้าร้องท่อนฮุกค่ะ เตือนนะจ๊ะว่าสองคนด้านหลังยายเสื้อขาวกับเสื้อน้ำตาลเนี่ย main vocal ของตู้ซ่อนหมี
วาย
แรงมาก
สุด
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันค่ะ
โอเคค่ะ
สำหรับกติกานะคะก็คือว่าเดี๋ยวพี่จะเปิดเพลงให้ฟังเนาะในแต่ละข้อจะเป็นหนึ่งเพลงซึ่งจะเปิดท่อนไหนก็ไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ท่อนฮุกแน่นอนสิ่งที่เราต้องทำคือถ้าเรารู้ว่าเพลงเนี้ยท่อนฮุกมันร้องว่ายังไงให้วิ่งออกมาที่หน้าไมค์เอามือจับไมค์เพื่อเป็นสัญญาณว่าฉันจะร้อง
โอเค
และร้องท่อนฮุกออกมาให้ถูกต้องถ้าร้องผิดไปต่อแถวนะคะสิทธิ์เป็นของคนอื่น
โอเค
แต่ในข้อนั้นถ้ามันยังไม่มีใครร้องถูกเลยหรือถ้าอยู่ดีฉันแบบหลุดและออกไปเฮ้ยนึกขึ้นมาได้ก็คือสามารถแบบช่วงชิงกลับมาได้อีกนะคะ
โอเค
เออ
เป็นคะแนนเดี่ยวนะคะแต่ว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นงานกลุ่มเอง
เชื่อ
นะคะ
โอเคเข้าใจกติกาเนาะโอเคงั้น
ได้ค่ะ
แต่คือต้องถูกต้องทุกคำ
เดี๋ยวเราไป
ถูกค
แม
แรงตรง่นี้แหละ
อะไร
ร้องค่ะ
ค่ะเริ่ม
รับได้รับได้
ที่เราท่อนฮุกแล้วไงอ่ะ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงก้องไป
ไปค่ะ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเคลงบรรเลงล่องไป ชุดฉั
ไปค่ะชุด
นชุดฉั
ไปค่ะชุด
น
ฉุดดูแรงไปนะมันดูแรงไปถ้าเราต้องฉุดอะ
ใช่รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเคลงบรรเลงล่องไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่
อุ้ยเสียงดีอ่ะ
ให้ใจเต้นแรง
ไม่ใช่ให้ใจ
จริงเหรอ
ไม่ต้องให้ใจหรอ
หรือว่าหัวใจไหมหรือว่าหัวใจ
หัวใจ
หัวใจเฉย
รักเธอแล้วใจ
เออได้
ให้ใจคืนแข็งบรรเลงล่องไป
ยังไง
ปลุกฉัน มาใหม่หัวใจ เต้นแรงเหมือน
ใจ
ใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ ไม่มัวมืดมนในฟลอร์ของเรา แค่มีเราคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเคลง
มึงยากมาก
แล้วชีอ่ะ
ชี main vocal อ่ะ
ใช่
เราชอบร้องคาราโอเกะอยู่แล้ว
pitch ตรงทุกโน้ตอยู่แล้ว
เรานี่คือครั้งแรกของนางปะ
ครั้ง
ครั้งแรกอุ้ย
ครั้งแรกที่มาเล่นเกมนี้เหรอ
งงแล้ว
ไปนั่งช่วยชีอยู่
เก่งมาก
รายการนี้คือลาร้องท่อนฮุกหรือเพลงดีคีย์เดียว
สงสารมากเลยอีนุกร้องหลังแบบสองพี่สองคนเสียงอะ
อย่าพูดอย่างนี้
ไม่ใกล้เคียง
กูร้อง
เพราะอะไรถึงร้อง
นะมาชาไม่ได้เกิดนะคะ
จริง
งั้นห้ามดูถูก
ไม่เคยรู้ว่าไม่ได้ร้องว่าให้ใจ
นี่ก็ให้ใจ
นี่ก็ร้องให้ใจค่ะดูคาราโอเกะเอ้า
หัวใจ
แล้วก็เมื่อกี้แบบฉุดฉันขึ้นมา
ฉุดเลย
ฉุดเลย
และเพลงนี้ชีลูกได้คะแนนไปค่ะ
มาแรงมากงง
โอ้ย
เร็วมากเดี๋ยว
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้าย ก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
ลองว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน
แม่มันคือเพลงประกวดของหนู
หลายคนไม่รู้ว่าตู่เป็นสายประกวดร้องเพลงนะ
แม่หนูร้องเพลงประกวดเพลงนี้ประมาณเป็น 20 รอบตอนเด็กๆอะ
จริงเหรอ
ถ้าร้องผิดแม่กูโดนโทรมาด่าแน่นอนอะจริงๆแบบมึงร้องมาดูกี่รอบแล้วอะ ทั้งชีวิตตกใจเลยเมื่อกี้คือแบบ หนูแบบแม่รู้ปะเนี่ย
แล้วเพลงในโลกนี้มีเยอะมาก
จริงหนูว่าพี่มียานทิพย์จริงๆ
เออ
ตั้งแต่ชวนสองคนนี้มาฟังกัน
ฉันจะเปลี่ยนอาชีพแล้ว
จริง
รายการคนอวดผี ต้องให้นะคะตู่จ้า
เย้
เก่งก่อน
เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใคร เธอพูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหน ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น
ยิ้ม
เดี๋ยวนะเราจะร้องถูกไหม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้ามันไม่ใช่ รอละถ้ามันไม่ใช่หรือว่าอะไรวะ
ถ้าจะไม่ใช่
ไปเลย
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนมันต่อไป
ก็ไม่ต้องยื้อยื้อได้แล้ว
ฝืนกันต่อไป
อยู่ทำไม
อยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอ
ฉันก็
คงต้องพอเสียทีหรือเปล่า
ไม่ได้ก็
ไป
เอาแล้ว
เอ้ย
ฉันก็คงต้องพอแล้ว
ลอง
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปเหนื่อยทำไม
อยู่ทำไม
อยู่ทำไมไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มทีไม่ได้ก็ไม่เอา
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว
มันจะยื้อจะฟื้นจะรอจะอะไรอย่างเงี้ย
มาเบล มาเบลแล้วเลย
มันเป็นเนื้อเหมือนกันแต่มันแบบ
เปลี่ยน
นิดนึง
มาเบลพิมวาอิงโกะมาเลย
เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมาก
ใช่
เราชอบเวอร์ชันจีนเขามากเลยอ่ะ
อ๋อที่เจ้ารู้สึกร้อง
Baby you are my light 你点亮我的爱
แบบพอเป็นเวอร์ชันจีนเราเห็นแบบไอดอลจีนร้อง
ใช่
อุ้ยน่ารักมากแบบ
พอมาก
คือเหมือนเป็นเพลงที่เขาไปรอชาบูแล้วเขาไม่ได้สักทีอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่รออะไรสักอย่างรออะไรก็ไม่รู้แล้วเขาแบบ ไม่ได้ไม่เอาแล้วแล้วเพราะเลย
ทำเรื่องที่ธรรมดาที่สุดให้ออกมาเป็นสิ่งที่ไพเราะที่สุดได้ จริง
ซึ่งวันนี้ก็คือแบบว่างานกลุ่มเวอร์เปลี่ยนกันมาหลายมือและหลายไม้มากแล้วสุดท้ายไปตกที่มอส
ขอบคุณค่ะ
มองใครต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้น
โอเค
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาไม่ก็ตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มัน
ม้วนเดียวจบ
พูดอย่างนี้นะ
จบเลยจบ
พูดอย่างนี้นะเดินมาโอเคมา
โอเค
จบ
ทำไมเพลงนี้ถึงแบบ
เพราะว่ามันเป็นวัยเราที่เราไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อน
ใช่
แล้ววันก่อนเพิ่งไปเจอพี่ป๊อปพี่ป๊อปต้องภูมิใจในตัวหนู
นะคะเรื่องเพลงนี้ที่คุณคนเดียวจบได้คะแนนไปค่ะ
เย้ ฉันจะเปิดให้
เฮ้ยเอาสิ
อะไร
ไม่น่า
ฉันจะเปิดให้
สี่ยอดกูมา
สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้
คอย
อย่าปล่อยให้คอย
น้ำตา
น้ำตาคอยด้วย
น้ำตาปล่อย
สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรักหน่อยอย่าช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้ คอยน้ำตาคอยน้ำตาปล่อยด้วยใจ ร้อน สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรักหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจร้อน สุดที่รักโทรมา ตั้งใจ
จะ
มางออย่าปล่อยให้
ท้อให้เรานานๆอย่างนี้เลย
อย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว
สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อย
ชอบคำสุดท้ายผิดไปแล้ว
ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว ขอบคุณนะคะ
รอจุฬา
เพลงเก่าไงเพลงเก่า
เมื่อกี้ลองแล้วผมยาวถึงนี้เลย สวย
ต้องให้คุณแม็กกี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้มานี่
เออไป
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทน แม้ต้อง
แม่
แม่แทบ
ขาดใจ ไม่อาจจะวิ่งหนีความจริงที่มันโหดร้ายจะพร้อมและยอมเขา
สุดท้ายจะหรือเปล่า
ลองนะลองนะ
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทนแม้แทบขาดใจ
ไม่
อาจจะวิ่งหนีความจริงที่มันโหดร้ายจะพร้อมจะยอมเข้าใจความเปลี่ยนแปลง
จะอยู่
เพื่อเรียนรู้ความเจ็บปวด
จะฟื้น
ทนจะฟื้นเดินต่อไปแม้ไร้เรี่ยวแรงและคงมีที่สักวันหนึ่งฉันจะเข้มแข็งถึงแม้ไม่รู้
ต้องนานสักเท่าไหร่
ต้องนานสักเท่าไหร่
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะ
เจอตัวมัม challenge มีแล้ว
มันยากเหมือนกันนะ
ใช่
นี่ว่าเพลงนี้แบบก็น่าจะคุ้นๆ
ใช่ใช่
คำเชื่อมยังโหดอยู่นะ
ทุก
คำเชื่อม
ทุกเพลงนะคำเชื่อม
คำเชื่อมใช่
โอ้โหคือยืนค่อยๆบอกทีละคำ
สุดท้ายจะหรือเปล่า
ทนจะฝืนเดินต่อไปถึงแม้ไม่รู้
ต้องนานสักเท่าไหร่
เป็น feel แบบเบื้องหลังความสำเร็จ
เป็นว่าหลังความสำเร็จแล้วเพลงนี้ความเจ็บปวดของปาร์ตี้
เย้
ไปผับต้องได้เต้น
โอ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วออกมาแล้ว
อ๋อ อย่าทำให้รัก
แล้วกูขอมาแล้วกูช็อตเลยเมื่อกี้ก็นึกออกอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไงให้ดึง
จะดึง
จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจ
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้ครามตลอดถ้าเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้
จ้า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 
เชื่อว่าทุกคนต้องเคยไปคาราโอเกะกับเพื่อนเราร้องเพลงนี้
ใช่
เราต้องเต้น
ต้องเต้นทุกคนก็จะเป็นเป้ยชีเป้ย
อันนั้นสีขาวทัน
เปิดตัวความสวยของเป้ยสุด
ใช่
มันจะง่ายของไอซ์รันยูแล้วคราวนี้ตู่ได้คะแนนไปค่ะ
เย้ไล่
ไปค่ะไป
ใช่
สงสัยอยู่ใช่ไหมใช่เหรอ
ขอลองนะ ดูแลรักเขาให้ดีๆใช่เหรอ ดูแลรักเขาให้ดีๆอยู่กับเขาไปให้นานๆมีเพียงเท่านี้ จะใช้เป็นคำส่งท้ายดูแลรักเขาให้ดีๆและจากนี้ไปเรื่องนี้จะจบ ตัดใจเสียทีเธอได้คนดี ก็หมดเวลาฉันตั้งแต่นี้ ฉันขอลาก่อน
ดูแลรักเขาให้ดีๆอยู่กับเขาไปนาน
Smooth ไม่มีใครช่วยเลย
ไวมากอ่ะ
จริง
ไม่มั่นใจอ่ะ
นี่คือแบบตอนคิดยังแบบถ้าให้ฟังเองยังนึกอยู่เลยว่าเพลงอะไร
นึกไม่ออกเมื่อกี้นึกไม่ออกเลย
ดูแลเขาให้ดีของไดโนฟินมาเจ้าแนนไปค่ะ
ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป
เป็นยังไงบ้างกับ challenge นี้อ่ะถามตู่ก่อนแล้วกันมันเป็นครั้งแรกที่มาตู้ซ่อนหมีเลย
สนุกมาก ไม่ได้มาแข่ง มาร้องกับเพื่อน
feel คาราโอเกะ
ใช่ กระซิบชาม
สุด
นึกว่าจะเป็นแบบไทยกระซิบ บอกเลยว่าชีเสียงดี
ว้า
ก็คือ number one ค่ะ
พี่อูนก็ใช่ย่อยนะคะ
พี่อูนก็
แบบสะกดสุด
เราถึงต้อง collab กันยังไงล่ะจ๊ะ
ถามความรู้สึกอูนหน่อยเป็นครั้งที่สองแล้วที่มาตู้ซ่อนหมีค่ะ challenge นี้เป็นยังไงบ้าง
อบอุ่นเหมือนเดิม ชาวตู้ก็คือให้การต้อนรับอย่างดี ต้องขอบคุณพนักท่านในวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆมาทุกครั้งก็จะรู้สึกเหมือนมาเล่นเกมกับเพื่อน เราก็จะไม่ได้รู้สึกอยากชนะ แต่รู้สึกแบบอยากให้มันถูกไปด้วยกันนะเนอะก็ joy มากนะคะชวนมาอีกบ่อยๆนะคะ อย่างหนึ่งนะฉันทึ่งในความสามารถของชาวตู้ แกคือ intro มา3 วินึกออกแล้วเป็นไร เก่งเกิน
นี่ไม่ใช่ตู้ซ่อนหมีค่ะ ตู้ซ่อนเพลงเลย
ได้อยู่
สุด
ก็ได้อยู่
เออได้อยู่ได้อยู่
อ่ะโอเคถามความรู้สึกของตู้ซ่อนหมีหน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ร่วมงานกับ
สนุกมาก
รู้สึกสนุกแล้วอยากเล่นอีก
พอพี่แม่บอกว่าจะหมด9เพลงแล้วนี่บอกว่า
อยากเล่นอีก
อยากได้อีกเออ
ยากตรงที่พอเราจับไมค์แล้วอ่ะเนื้อมันหายไป มัน blank ไปเลยแต่พอกลับมาข้างหลังเอาก็ร้องได้นี่ว่า
ดีครั้งนี้คือแบบเหมือน energy แบบเพื่อนจริงๆอ่ะแบบเอ้ยช่วยกันมึงกูไม่ได้เพื่อนคอย support ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ให้ฝากผลงานอีกครั้งหนึงหรือฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ของตู่นะคะก็จะมีช่องนะคะ s าติสไม่ว่าจะเป็น TikTok IG Twitter YouTube ต่างๆนะคะ แล้วก็มีอีกช่องนึงด้วยนะคะ ใน YouTube ชื่อว่า Friendship High นะคะ ก็จะเป็น feel แบบไลฟ์สไตล์เดี๋ยวขอมาออกช่องหน่อยนะคะแม่
ได้เลย
ค่ะอ้วนนะคะก็จะมี YouTube Diamond Grain นะคะ ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็ TikTok ทุกช่องทางนะคะ The Chisa Diamond Grain นะคะ แล้วก็ IG ทุกๆแบรนด์ทุกๆแบรนด์ในเครือแบรนด์ไทม์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตู้ซ่อนหมีด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็แชร์ไปนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
ทำไมเหมือนเคยฟังเร็วๆนี้
คุณอิงคุณอิง
รู้จริงๆ
ดึกดื่นค่ำคืนป่านนี้
ใช่ยากมากไม่ได้
ดึกดื่นค่ำคืนป่านนี้ไม่รู้ว่าเธอจะนอน ไม่ใช่แล้วจบ
อันนั้นขอลองนะ
ลอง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 
อันนั้นน่ะผ่านไปครึ่งทางแล้วถึงจะเป็นเนื้อตรงนี้
ดึกดื่นเหรอ อ๋อ อันนี้ อ๋ออันนี้เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอจะรู้จะนอนหลับ
ว่าเธอ
จะรู้สึกอย่างไร
นั้นรู้สึกอย่างไรอ่ะ
เฮ้ย
ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันบ้างไหม คำคืนเหน็บหนาวหัวใจ
ฉันช่วยกัน
ช่วยมา
โอเค
ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันบ้างไหม คำคืนเหน็บหนาวฉันเองฉันยังต้องทนเดียวได้ส่วนเธอเองนั้นเป็นอย่างไรดึกดื่นกลางคืนแบบนี้ไม่รู้ว่า
เธอจะนอน
หลับได้ไหม
เหงาเหมือนกันบ้างไหม
ข่มตาดิข่มตาดิ
ข่มตา
ตานอนแล้วหัวใจฉันยังวุ่นวาย
ก็ยัง
วุ่นวาย
หันเนื้อมาให้อ่านแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะ